ไสว่าสิบ่ถิ่มกัน
ไสว่าสิบ่ถิ่มกัน สุดยอดเพลงลูกทุ่งสุดฮิตจากศิลปินบ้านๆ ก้อง ห้วยไร่กว่า 13 ล้านวิว ที่สร้างปรากฏการณ์แรงทะลุใจคนทั้งประเทศในเวลาอันรวดเร็ว รายการ Open Eyes by มาดามนัน อังคารนี้พิเศษสุดๆ จะพาไปพบกับตัวตนที่แท้จริงของ ก้อง ห้วยไร่ ที่จังหวัดสกลนคร สัมผัสชีวิตความเป็นอยู่แบบลูกอีสานขนานแท้ และความผูกพันในครอบครัว
พออกหักกลับมาจากกรุงเทพสิ่งแรกที่แม่ทำแม่เอาผ้าซิ่นที่มีกลิ่นของแม่
อุ้ย
ครอบไปที่หัวผม
ปิดท้ายด้วยบทเพลงสุดพิเศษที่แต่งสด ร้องสด เล่นสด แหม่ต้องบอกว่าเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆ พ่อหนุ่มคนนี้ห้ามพลาดอังคารนี้ Open Eyes by มาดามนัน บ่ายโมงครึ่ง เนชั่นทีวีที่เดียวเท่านั้น